ตื่นเช้าขึ้นมาแต่ละครั้ง เวลาพัดผ่านเลยไป ตัวของเราใช้ชีวิตไปทุกๆวัน พอหมดเรี่ยวแรงก็เหนื่อยล้า ทั้งความโศก ความเศร้า หลั่งไหลเข้ามาสู่ก้นบึ้งของใจ หมดเวลาไปกับสิ่งภายนอก เราลองมองภายในของเราบ้างไหม ว่ามันเหนื่อยหรือเปล่า มันท้อไหม เรามัวแต่ใช้มันอย่างเดียว เพราะฉะนั้น เราหยุดวิ่งดูบ้างกับสิ่งที่มันอยู่ไกล ได้มาก็หมดไป จงใช้ชีวิตอย่างง่ายๆ ไม่ดิ้นรนจนลืมตัวเรานะ รักตัวเอง อยู่กับสิ่งที่มีสิ่งที่เป็น มันทำบุญกุศลภายในใจของเรา นี่แหละ คือกำไรชีวิตนะ